สี่หกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ครับสี่หกตรงๆแต่ไม่ได้อ่าคุณ
อืม
เสียดาย
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ยอดนะครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ะ
สวัสดี อ่า คุณนิวและคุณน้องทั้งสองท่านนะครับ
ครับผมวันนี้ก็แอดมินเดินทางมาตามแนวทางของอาจารย์ยอดเนาะ
ครับ
อันนี้ชุดต่องวดนะครับผม เนาะก็คืองวดก่อนโอ้ยเสียดายเสียดายนะพ่อเนาะ
ครับ
เลขสี่หกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ครับสี่หกตรงๆแต่ไม่ได้อ่าคุณนิวและคุณน้องไม่ได้มาสัมภาษณ์ครับ
อืม
เสียดาย
ได้ได้มาโค้งสุดท้ายป่ะพ่อ
ครับโค้งสุดท้ายครับ
เลขลับป่ะพ่อ
ครับเลขลับให้มาแต่ว่า
ไม่ได้ออกกล้องเลย
ไม่ได้ออกกล้องเพราะว่า ติดธุระคุณนิวติดธุระไม่ได้มา
อืม อืมครับโอ้เสียดายนะพ่อเนาะ
ครับเสียดายก็เลยไม่ได้ออก เอฟ ซี ไม่เห็นก็ ไม่ได้ออกเนาะ
เออแล้วก็ไม่ได้ออกช่องอื่นเลยป่ะพ่อ
ไม่ไม่ได้ออกเลยครับช่องไหนก็ไม่ได้ออก
อ๋อไม่ได้ออกเลย
ครับ
อืม
แล้วก็เขาไม่ได้โทรสัมภาษณ์ผมก็ไม่ได้เอาออก
อืมก็คือเขาเขาส่งมาให้ในไลน์ใช่ไหมพ่อ
ครับส่งมาให้ในไลน์แต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันเลย
อืมปรากฏว่ามันออกตรงๆโอ้เสียดาย
ครับออกตรงๆ ผมก็มั่นใจแต่ของผมไม่ ห้าหกนั่นแหละ
เออมั่นใจแต่เลขสูตรของพ่อเนาะ
ครับแต่วิ่งก็เข้าอยู่วิ่งสี่บน
วิ่งสี่บน
ครับแต่ว่า จับคู่ไม่ไม่เข้า
อืมแต่ว่ามาถูกไอ้ตรงเลขลับที่เขาส่งมาในไลน์
ครับ
อืม
มาถูกไอ้ไอ้เลขลับที่เขาส่งมาในไลน์ก็เลยไม่ได้เอาออกเพราะว่า
อืม
ทางช่องเอ็ดมินไม่ได้มามาสัมภาษณ์เอาออกก็เลยไม่ได้เอาออก
อื ม ครับแต่ว่ามาอยู่วันนั้นแต่ว่าพ่อไปซื้อของนะพ่อเนาะ
ครับ
มาไม่ตรงกันมาไม่ตรงวันนะวันที่มาแอดมินมาแต่ไม่ได้โทรบอกคุณพ่อก่อน
ครับ ครับ
คุณพ่อเนี่ยไปซื้อของที่
ที่จังหวัด
ที่จังหวัด
ครับ
ไปซื้อของมาทำบ้านนะพ่อเนาะ
ครับไปซื้อวงกบหน้าต่าง
อืม อืมนี่นะกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือคุณพ่อไปซื้อหน้าต่างไปซื้อปูนซื้ออะไรมานี่นะพ่อเนาะ
ครับ ครับเลยสวนทางกันไม่ได้ออก
เออครับผมไม่เป็นไรเนาะงวดนี้เอาใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
งวดนี้นะครับแก้ตัวใหม่ไม่เป็นไรถึงงวดก่อนจะไม่ได้ออกก็งวดนี้ก็ยังแก้ตัวได้นะพ่อเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับงวดหน้ายังมีรออยู่
อืม
เอฟ ซีก็จะเพิ่งน้อยใจ
ครับ ครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าถึงเวลาโอ้ยทำไมเลขถูกทำไมแอดมินไม่ได้มาถ่ายมันก็อย่างนี้แล้วพ่อเนาะอาจจะบุญอาจจะยังไม่ถึงนะพ่อเนาะ
ครับ ครับนั่นแหละอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่ามัน เป็นในกระดวงเราก็ไม่รู้แหละ
ครับถึงเวลามาคุณพ่อไม่อยู่แต่คุณพ่ออยู่แอดมินไม่ได้มา
ครับนั่นแหละ
อย่างนี้นะพ่อเนาะ
ต่างคนต่างมีธุระ
เออครับแล้วเพื่อนให้มาแค่ตัวสองตัวใช่ไหมพ่อ
ครับ ให้มาตัวสองตัวแค่นั้นแหละคือเขาให้มาแบบ
อืม
สี่เจ็ดสี่หกแค่นี้แหละ
โอ
แต่ผม้ก็ ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลยก็ผมว่าเออเอฟ
ครับ
เอ็ดมินไม่ได้มาสัมภาษณ์แล้วก็ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องซื้ออย่างนี้นะ
ครับผม
ไม่ต้องเอาก็เลยออกมาก็ออกตรงๆจริง
เออโอ้เสียดายนะพ่อเนาะ
ครับก็เป็นน่าเสียดายอยู่
อืมก็คือไม่ได้หยิบจับลอตเตอรี่แล้วก็ไม่ได้บอกใครเลยตัวนี้
ครับไม่ได้ไม่ได้บอกใคร ทางนั้นเลยครับในหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีใครรู้อีก
อืม ครับเป็นเป็นเจ้าเดิมใช่ไหมพ่อที่ที่เขาบอกเคยบอกพ่อ
ครับ เจ้าเจ้าเดิมที่เคยบอกอ่าห้าศูนย์นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ติดต่อกันได้อยู่เขาก็โทรหาด้วยอยู่
ครับครับผมก็ยังติดต่อกันได้นะไม่ใช่พ่อ
ครับ
แล้วเขาว่าไงบ้างพ่อหลังเลขออกสี่หกตรงๆเขาได้พูดอะไรไหมพ่อ
เขาก็บอกว่า ถูกไหมว่าไม่ได้เอาออกไม่ได้ซื้อ <laughs> โอ้เสียดายแต่ของมัน
อ๋อเขาว่า เออเขาว่าเสียดายแท้เปล่าพ่อ
ครับ
อืมแล้วพ่อได้บอกไหมงวดนี้ขอใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมพ่อ
ก็ก็บอกอยู่ครับเดี๋ยวใกล้ๆเขาว่างั้นถ้าได้ก็เขาจะบอกอยู่
อ๋อครับครับผม
ผม ผมก็ว่าไม่นึกว่ามันจะออกเนาะ
อืมครับพ่อ
<laughs> ก็เสียดาย
ก็สี่หกไม่ชอบด้วยใช่ไหมพ่อ
ครับผมก็ชอบแต่ห้าหกของผมนั่นแหละก็ผิดแต้มเดียวเลยที
อืม ครับผม เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดนี้เรามาเริ่มกันใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
อืมงวดนี้ก็เอาชุดคำนวณไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับชุดคำนวณไปก่อน
ครับผม
เอ่อเอาเลยเนาะ
ครับเอาเลยครับพ่อเอาเลยครับ
รัฐบาลไทยนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกแปดนะครับ
ครับผม
เลขวิ่งของลุงยอดงวดนี้งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้วิ่งศูนย์บนครับ
โอ้ศูนย์บ่พ่องวดนี้
ครับล่างห้า
ครับ
จับคู่ให้ก็ เก้าศูนย์ห้า
ครับ
แปดหนึ่งสี่
ครับ
สองหกหก
ครับ
แต่ยังไม่เน้นให้นะครับ
ครับผม
ทีนี้สองตัวให้ซื้อบนและล่างได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วยครับ
ครับ
มีศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หกหก สามห้า แปดศูนย์ครับมีแค่นั้นเลยครับ
อืมครับ ก็คือ
ครับ
ก็คืออันเลขสองตัวที่ซื้อได้การบนล่างเนี่ยก็คือมันจะมาในเลขสามตัวถูกไหมครับพ่อ
ครับคัดออกมาจากจากเลขสามตัว
อืมครับผมก็คือให้ไปท่านผู้ชมนี่ไปซอยเอาเองอย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ให้เอฟ
อืม
ซี ไปพิจารณาหยิบลอตเตอรี่เอาเองไปไป ตัดเอาเองถ้า
ครับ
ชอบก็จัดถ้าคัดก็ผ่านก็ไม่ว่าอะไรคือย้ำอีกครั้งเนาะ
ครับผม
คือวิ่งบนศูนย์ วิ่งล่างห้า จับคู่สามตัว
ครับ
เก้าศูนย์ห้า แปดหนึ่งสี่ สองหกหก
อืมครับ
สองตัวให้ไปกลับด้วยครับให้กลับตัวด้วยคือ ศูนย์ห้าหนึ่งสี่
ครับ
หกหก สามห้า แปดศูนย์ครับให้ซื้อทั้งบนและล่างครับ
กันไว้นะพ่อเนาะ
ครับกันไว้ดีกว่าแก้ครับ
กันไว้ดีกว่าออกมาแล้วมันเสียดายแล้วก็เลขออกวันจันทร์พุธจันทร์อังคารพุธเลขออกวันพุธวันที่สิบหกใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ
โอ้วันพุธวันพุธกำลังวันมีตัวไหนพ่อ
กำลังวันในมีสี่ครับ
สี่อ
ครับ
ื ม
มีมีสี่มาให้เห็นอย่างแน่นอนแต่เมื่อวันที่หนึ่งนี้
อืม
วันอังคารรู้สึกว่าผิดหวังเลยกำลังวันไม่มาเลยมีสี่เหมือนกัน
ทำไมล่ะครับพ่อ? อ้อ
แต่ว่าก็ก็มาเหมือนกัน
มา สี่หก เหรอพ่อ?
ครับมาสี่หก
อืม ครับ
มีมีสี่กับสามนั่นแหละ
ครับ
ที่ว่ามั่นใจว่ามาน่ะแต่ต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งต้องมาสี่เลย
อืม ครับ เพราะว่าเลขวิ่งคุณพ่อนี่ไม่เคยพลาดเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่วิ่งก็ไม่เคยพลาดครับวิ่งวิ่งสี่ก็มาสี่จริง
ครับ ก็คือ อั่น ตัว ตัว ตัววิ่งที่คุณพ่อเอามาวิ่งเนี่ย ก็คือเจ้าของที่แท้จริงเขาวิ่งได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยใช่ไหมพ่อ?
ครับปีหนึ่งก็เขาได้เป็นล้านครับ
อ๋อ
เขาวิ่งงวดหนึ่งเขาลงทุนทีละสมมติว่าวิ่งวิ่งวิ่งบนห้าหมื่นอย่างเงี้ย
ครับ
วิ่งล่างห้าหมื่นนี่เขาก็ได้เยอะอยู่แล้ว
อ๋อ
อืมแต่งวดต่อไปเขาก็วิ่งอาจจะตัวละแสนก็อาจจะเป็นได้เขาก็เขาเคยว่าเคยวิ่งตัวละแสนก็เคย
อืม หมายถึงเจ้าของสูตรของเขาเลย
ครับเขามั่นใจในสูตรเขา
ที่ เออ แล้วคุณพ่อก็ไปได้สูตรต่อมาจากเขา
ครับแต่เขา
อืม
เขาเคยวิ่งตัวละแสนได้หลายครั้งเหมือนกันเขาบอก
ครับผม ไม่ธรรมดาเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้เขาเขามีเงินเยอะ
ถึงว่าทำไมเลข ส วิ่งพ่อไม่เคยหลุด ไม่หลุดเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็ ครับไม่ค่อยหลุดเลยยังยังหลุดยังหลุดของงวดเดียว
อืม แล้วก็บางทีก็หลุดจับคู่เลขวิ่งก็ยังมาเหมือนเดิม
ครับยังมาเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าสูตรของเขาเนี่ยมั่นใจเกินร้อยเลย
ครับผม อืม
แบบว่าเจ้าของเขานี่สูตรเขาไม่รู้มาแต่ไหนได้มาแต่ไหนแต่เขาแม่นทุกงวดนะ
อ๋อ ครับ
โดยมากสองตัวสามตัวเขาจะไม่ค่อยซื้อหรอก
ครับ ครับผม
เพราะว่าเขาว่ามันโอกาสถูกยาก
เออ
แต่ว่าตัวเดียวนี่ก็ว่ารับประกันเลยนะ
อ๋อ
แต่ก็ยังว่าเนาะคนเขามีเงินเขาก็มีโอกาสที่จะ
อืม
ซื้อได้แต่
ครับผม
คนทุนน้อยก็ไม่มีอะไรจะวิ่งแล้ว
เรางบน้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับงบน้อยก็
อืม
เอาไปวิ่งก็มันไม่คุ้มค่าอีก
ครับพ่อ มันต้องเงินเยอะถึงจะวิ่งได้เยอะ
ครับนั่นแหละเขามีเอ่อเงินเยอะเขาก็วิ่งได้เยอะ
ๆ ก็คือทุนทรัพย์ในการลงทุนนี่มีเยอะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
ถ้าเขาวิ่งตัวละหมื่นมีมีเงินวิ่งตัวละหมื่นเขาก็ยังได้นะถ้า
อืม
ถ้ายังวิ่งล่างวิ่งบนนี่บางครั้งกอดคอกันมาอย่างนี้น่ะมาทางบนทางล่างนี่ก็ก็ได้เยอะแต่ตัวละหมื่น
อื มครับ ครับ แล้ว อั่น ของพ่อนี่เด่นบน วิ่งบนกับวิ่งล่างนี่มาด้วยกันได้ไหมพ่อ?
โอกาสมาด้วยกันได้เหมือนกัน
อ้อ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับถ้าไม่ไม่ศูนย์ห้าก็สามห้าล่าง
ครับ
จะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจังหวะที่เลขพ่อมันเข้าเนี่ย มันจะเข้าแบบถี่ ๆ เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดก่อนก็ ก็คือคุณ ของคุณพ่อเนี่ยมันถูกเลข ศูนย์หก เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ศูนย์หก แต่ว่างวดนี้
ศูนย์ศูนย์หกก็ตอนนั้นมันออกอะไรนะมันเพิ่งได้มาศูนย์หกผมก็ลืมไป
ออกศูนย์หก ล่างเลยพ่อ
ครับแต่บนมันไม่รู้ออกอะไรตอนนั้น
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
เก้าสองเราก็ไล่แบบ ไล่เงียบ สองสามสี่ห้าหกอ้าวเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเอาเอาไอ้ตรงสี่ตัวนี้แหละ
อ๋อ
มันก็ออกเทียงขึ้น
อ้อ
แต่หกนี่ยังไงต้องมาทำให้บนกับล่าง
ครับผม
ผมก็เลยเน้นให้หก ศูนย์หกหนึ่งให้กันบนล่างไปกลับตัวเลยก็มาจริงๆ
อืมครับผม เลขอันนั้นอันของงวดก่อนศูนย์หกเข้าเลขศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ครับแต่งวดนี้ก็ มีอะไร เมื่อเมื่อวานนี้มันเอาหกใช่ไหมหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มาแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่โอกาสมาเยอะเลย
อืมครับ อืม
ทั้งบนทั้งล่างมีโอกาสมา
ไม่ถึงในสูตรคุณพ่อนี่เนาะ
ครับ
ครับแล้วอันศูนย์ศูนย์กับห้านี่เอาไปวิ่งได้ไหมพ่อ
ก็เอาไปวิ่งครับผมก็ให้ให้วิ่งไปแล้วในศูนย์กับห้า
อ๋อให้ให้เอาไปวิ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับเอาไปวิ่งด้วยแล้วก็ซื้อสองตัวด้วย
อืม อืมครับ
ก็เป็นอย่างนั้น
ครับครับพ่อ
ภายในสิบตัวนี่ตัดออก ตรงท้ายมันสี่ตัวเนี่ยต้องมาให้เห็นแน่นอน
อ๋อครับผม
ครับ
เนาะแล้วก็เลขลับเนาะอันนี้เลขลับไม่ใช่ลับอิสราเอลนะพ่อเนาะ <chuckles> เลขลับเลขลับเฉยๆ
ครับ ครับ อิสราเอลไม่รู้แล้ว
<chuckles>
<laughs> ไม่เคยรู้จักแต่ว่า
ครับผม เลขลับที่ว่าลุงยอดได้มา
ครับ
นะครับ
รับที่เคยได้มาไอ้ชุดห้าศูนย์ตัวเดียวโดดๆที่เคยให้
ครับพ่อ
ตอนปีใหม่ที่ผ่านมา
ก็คือ ครับก็คือ ก็คือที่ที่คุณพ่อได้แบบเอามาสร้างบ้านหรือว่ามาต่อเติมบ้านนี้ก็คือที่มาจากเลขลับบอกเขาถูกแล้ว เอฟ ซี ก็ช่วยมาอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
เออก็เลยได้มาต่อเติมบ้านอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือช่วงนั้นนี่ถูกกี่งวดติดนะพ่อ
โอ้สี่งวดติดเลยครับ
เออสี่งวดติดเลยนะพ่อเนาะ
ครับ สี่งวดติดเลย
ครับ พอนึกพอนึกย้อนหลังไปนี่ก็มีแต่เรื่องดีๆนะพ่อเนาะ
ก็ ครับ
เออ
แต่ต่อไปนี่ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วจะเริ่มจะเข้าทางแล้ว
ครับ อืม
เพราะว่ามันค่อยมาแล้วพอสูตรมันเข้าสูตรอีกเหมือนเดิมแล้ว
ครับครับพ่อมันสูตรมันเริ่มเข้าล็อกอย่างนี้แล้วใช่ไหมพ่อ
ครับเข้าล็อกแล้วแต่ฮานอยเนี่ยก็พูดไปก็อย่างว่าเนาะไม่เป็นไรหรอกที่ว่า
ครับผม
ต่างประเทศอ่ะเข้าทุกวัน
ครับ อืม
ก็ เอฟ ซี ก็โทรถามเยอะ
เออเขาได้กันเยอะไหมพ่อ
เขาก็ได้กันเยอะได้ทุกคนเลย
อ๋อครับผม
วันละสองรอบวันละรอบวันละสองรอบสามรอบก็มี
เออครับเนาะเผื่อท่านผู้ชมอยากเล่นเนาะก็ให้ติดต่ออาจารย์ยอด
ครับ ครับ
นะครับผมเนาะแล้วก็รัฐบาลไทยนี่หลักๆก็คือช่องแอดมินเนี่ยเน้นเป็นรัฐบาลไทยเอฟ
ครับ ครับ
ซี จะได้ไม่สับสนเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่ต้องสับสนเอารัฐบาลไทยอย่างเดียว
เออรัฐบาลไทยอย่างเดียวเน้นๆไปเลยเนาะ
ครับ
ก็คือเน้นรัฐบาลไทยไปเลยท่านผู้ชมจะได้แบบอุ้ยเลขมันหลายตัวอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละเดี๋ยวอะไรต่ออะไรมัน
อืม
งงเขาว่างั้น
มันจะดูเป็นหลายตัวอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละดูไปก็เหมือนหลายตัวแต่บางคนเข้าใจว่าต้องแยกแยะว่าตัวนั้นตัวนี้
อืมครับ
ก็มีหัวต้นขั้วบอกข้อมูลอยู่
ครับ ถ้างั้นก็งวดนี้เอาเป็นเลขเลขลับนี่เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับใกล้ๆจะออกประมาณก่อนออกประมาณห้าวันหรือว่า
อืมครับครับ
อะไรนั่นแหละใกล้ๆนั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้พ่อนี่ติดต่อหาเจ้าของคนที่ส่งเลขให้
ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวแอดมินเนี่ยหลังจากที่ได้เลขแล้วนี่เดี๋ยวจะรีบมาตามให้กับท่านผู้ชมทันทีเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีดเอ่อเลขมีดสนาคเนี่ย ยังมีคนอยากได้ไหมพ่อเลขมีดสนาค
ก็มีคนโทรถามอยู่เยอะมันไม่ได้ทำนี่งวดนี้ว่ายังเลยเขาดูงวดหน้าก่อน
อืมครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังติดธุระว่างอยู่ก็โทรถามเยอะเหมือนกัน
เออถ้ามันเว้นมาสมันเว้นมาสองแล้วงวดนี้คุณพ่อคิดว่ายังไงครับพ่อ
ก็คิดว่าอาจจะเข้า
อาจจะอ่าถ้าทำแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์เข้าใช่ไหมพ่อ
ครับอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เข้า
อืม
เพราะมันเคยเข้าอยู่แล้ว
อืมครับครับผมเนาะแล้วก็อย่างงี้ก็ได้พ่อเนาะถ้าเกิด เอฟ ซี อยากได้เนี่ยให้คอมเมนต์กันเข้ามา
ครับให้คอมเมนต์เข้ามาทางช่องนิวพารวยนิวพาโชคและน้องพารวยครับ
เออ เออว่าอยากได้เลขมีดสนากอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเนาะพ่อเนาะ
ครับอยากได้แบบไหนก็คอมเมนต์ว่ามาเลย
อืม ครับผม
ก็จะจัดให้
ครับพ่อก็คืออยากได้มีดสนากก็จะหาให้
ครับ
อยากได้เลขลับก็จะหาให้เนาะพ่อเนาะ
ครับก็ยินดีให้ เอฟ ซี ด้วยความเต็มใจทุกงวด
ครับผมเนาะไปยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขของอาจารย์ยอดนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่
ครับครับครับส
ขอบคุณครับพ่อครับ
ะ
วัสดีครับ
ผมผมเอาไว้อยู่บ้าน
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางสูตรอาจารย์ยอด ก็ฝากตามเลขลับด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะฝากตามเลขลับด้วยนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ